บ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมานำเสนอระบบถังกรองคอนโดรุ่นใหม่ค่ะ เป็นคอนโดแบบระบบฉีดล้างอัตโนมัติค่ะ โดยคอนโดของเรานะคะ ตัวนี้จะทำงานทั้งหมด 28 โปรแกรมหรือว่า 28 ครั้งค่ะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เบื้องต้นแม่ค้าติดตั้งไปให้ 1 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งนะคะทำงานนานอยู่ที่ 1 นาทีค่ะ หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ คอนโดของเราไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าของเรานะคะจะมีการติดตั้งปั๊มน้ำอัตโนมัติให้ไปในตัวแล้วค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็นน้ำที่ออกมาจากสายยางที่ไม่มีปั๊มน้ำอัตโนมัติค่ะ แม่ค้าเข้าใจว่าทุกบ้านไม่ได้มีทุกหลังนะคะ เราก็เลยติดตั้งให้ในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูสาธิตการติดตั้งนะคะ เบื้องต้นลูกค้าเสียบสายยางนะคะ เข้าไปตรงช่องนี้ค่ะ แล้วเราจะมีตัวกรองตัวนี้ให้สำหรับกันเศษฝุ่นจากน้ำประปาของเรานะคะ ไม่ให้ไปทำลายตัวหัวฉีดค่ะ หัวฉีดนะคะ จะมีให้ทั้งหมด 10 หัวค่ะ โดยจะมีเรียงได้ทั้งหมด 9 หัว แล้วก็เป็นตัวไล่ออกตามรางให้อีก 1 หัวนะคะ เมื่อระบบทำงานนะคะ ลูกค้าปั๊มน้ำอัตโนมัติทำงาน ก็จะฉีดแรงให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ ถึงแม้ที่บ้านเราจะไม่มีระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติภายนอก ก็แรงแบบนี้เหมือนกันเพราะแม่ค้าติดเพิ่มให้ในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกรณีที่เราไม่มีถูกไหมคะ ถ้าเราไม่มีเนี่ยมันจะไหลช้าค่ะลูกค้าแบบนี้ค่ะ แม่ค้าก็เลยซื้อมาติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ส่วนการทำงานของเรานะคะ ระบบวาล์วเราจะมีให้ทั้งหมด 2 ตัวค่ะ จะมีทั้งวาล์วน้ำเข้าและวาล์วน้ำออกนะคะ โดยจะติดตั้งให้ไปในกล่องนี้ค่ะ จะเปิดปิดพร้อมกันเมื่อปั๊มน้ำทำงานนะคะ เมื่อระบบอัตโนมัติทำงานนะคะ วาล์วน้ำเข้าก็จะเปิด และก็วาล์วน้ำทิ้งก็จะเปิดเหมือนกันนะคะ โดยน้ำที่ปลาก็จะไหลออกผ่านวาล์วน้ำทิ้งตรงนี้ค่ะ เมื่อระบบหยุดทำงานนะคะ ตัววาล์วตรงนี้ก็จะหยุดปิดเหมือนกันนะคะ เรากันไว้ให้สำหรับกรณีหากมีเหตุฉุกเฉินนะคะ น้ำล้นในถังกรองขึ้นมานะคะ น้ำที่อยู่ในนี้ก็จะไม่ไหลทิ้งออกไปด้านนอกแน่นอนค่ะ และเราก็จะมีวาล์วตัวนี้นะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าเปิดล้างเวลาเราต้องการเปิดล้างเองไม่ผ่านระบบอัตโนมัติค่ะ ใช้สายยางฉีดไล่เองก็ได้ หากลูกค้าต้องการทำความสะอาดเองนะคะ ซึ่งระบบของเรานะคะจะมีท่อยูเนียนด้านหลังให้นะคะ เป็นการบังคับขังน้ำในชั้นที่ 2 ให้ด้วยนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าเลี้ยงจุลินทรีย์ค่ะ ชั้นนี้ใส่หินภูเขาไฟหินเซรามิกได้เลย ส่วนชั้นล่างสุดนะคะ ตัวนี้เอาไว้ใส่หลอด UV ค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้าแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเขียวนะคะ โดยที่หลอด UV จะไม่เข้ากระทบกับชั้นที่ 2 แน่นอนค่ะ ระบบนี้นะคะ ราคานำเสนอขายอยู่ที่ 6,290 บาทค่ะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางราคานี้ไม่บวกเพิ่มค่ะ รวมทุกอย่างแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาหาที่บ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีได้เลยค่ะ แล้วรอรับสินค้าที่บ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ